หมู่บ้านยางพระธาตุ มีวิสัยทัศน์คือ ความสามัคคี มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นความเป็นอยู่ให้ประชาชนดีขึ้น ซึ่งแผนพัฒนาหมู่บ้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเน้นเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และวิถีเกษตรอินทรีย์ ชุมชนหมู่บ้านยางพระธาตุได้รับการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เกษตร ก่อเกิดกลุ่มผักไฮโดรโปนิก โดยเริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ด ซึ่งโครงการสัมมาชีพชุมชนการเพาะผักไฮโดรโปนิก และกลุ่มยังได้มีแผนการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งการผลิตการตลาด ทั้งในและนอกชุมชน หมู่บ้านยางพระธาตุได้ดำเนินการพัฒนาสตรี ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีให้มีความพร้อมเกี่ยวกับคุณลักษณะส่วนตัว ชีวิตในครอบครัว และการมีส่วนร่วมในสังคม โดยกระตุ้นให้สตรีมีความคิดริเริ่ม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถช่วยตนเองและครอบครัวได้
สวัสดีครับ ผมชื่อวันชัยคนไว ปีนี้อายุ หกสิบ ปีแล้ว เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลสันปูเลยฝ่ายซ้ายครับ ผลงานที่ผ่านมากับความภาคภูมิใจ ก็มีหลายส่วนนะครับ เราเหมือนกับ พัฒนาชุมชนเหมือนกับ เครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ เราเป็นแค่ น็อตอาจจะเป็นน็อตตัวหนึ่งนะครับใน ในในเครื่องจักรของพัฒนาชุมชนที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนนะครับไปข้างหน้าเป้าหมายเรื่องของนะครับการผลักดันเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับ กิจกรรมที่จะทำใน อนาคตก็คือการผลักดันที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับความการปลูกผักสวนครัวนะครับรั้วกินได้ ปลูกทุกอย่างที่กินกินที่อย่างที่ปลูกที่เหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธันรดาคำเปลี่ยน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอดอยสะเก็ด และอาสาพัฒนาชุมชนตำบลสันปูเลย ทำไมถึงได้มาเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ด เพราะว่าดิฉันได้รับความไว้วางใจจากอาสาพัฒนาชุมชนตำบลสันปูเลย และ ยังไปทำงานร่วมกับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทุกๆตำบลที่เข้าไปอยู่ใน อำเภอดอยสะเก็ด
สิบภารกิจหลักของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ได้แก่ การจัดเก็บข้อมูล จปฐ กชช สองค ซึ่งดิฉันได้รับการแต่งตั้งคือเป็นคณะทำงานในการจัดเก็บ ข้อมูลโดยทำหน้าที่ร่วมดำเนินการประชุมชี้แจง วางแผน สนับสนุนการจัดเก็บข้อมูล จปฐ กชช สองค ระดับหมู่บ้าน ในระดับตำบล และระดับอำเภอทุกปี เป็นการส่งเสริมการนำข้อมูล จปฐ ไปใช้ประกอบในการทำกิจกรรม การทำโครงการต่างๆ ในชุมชน รวมถึงการนำข้อมูลที่ได้รับจากการสำรวจในการจัดเก็บข้อมูลครั้งนี้ มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดเป็นแผนงาน กิจกรรมเพื่อบรรจุในแผนชุมชน และประเมินผล เปรียบเทียบการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ของครอบครัว และภาพรวมของหมู่บ้านในแต่ละปี การจัดเก็บข้อมูล จปฐ นี้จัดเก็บข้อมูลที่สำคัญ เนื่องจากจะได้รู้ความจำเป็นของชุมชน และความด้อยของชุมชนว่า ต้องการที่จะปรับปรุงอย่างตรงใด การขับเคลื่อนแผนชุมชน เป็นการให้ความร่วมมือกับผู้นำชุมชน และทุกกลุ่มทุกองค์กรในหมู่บ้าน เช่น คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการพัฒนาสตรี เยาวชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพต่างๆ โดยการจัดเวทีประชาคม วิเคราะห์ข้อมูล ปัญหา ความต้องการ รวมถึงกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตามความต้องการของคนในชุมชน เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้ดียิ่งกว่าเดิม ซึ่งแต่ละชุมชนนั้นมีความต้องการที่บ่เหมือนกัน แต่ละชุมชน ชุมชนไหนที่ทำได้ตามแผนชุมชนนั้นๆ ก็จะมีการพัฒนาที่รวดเร็ว แต่ถ้าชุมชนไหนที่บ่มีแผนชุมชน ก็จะเหมือนว่า บ่มีกรอบที่จะเดินไปตังหน้า เช่น แผนการทำรางระบายน้ำสองข้างทางของฝั่งถนนในหมู่บ้าน แผนการพัฒนาอาชีพของคนในชุมชนที่ให้มีรายได้เสริมที่นอกเหนือจากอาชีพหลัก เพื่อให้ทุกคนในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเอื้ออารีต่อกัน การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน เข้าร่วมกันจัดเวทีประชาคมเพื่อเผยแพร่ความรู้ รวมถึงเป็นปราชญ์ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ในด้านการอบรมสัมมาชีพชุมชนด้านอาชีพการทำขนมไทย เช่น ขนมครก ขนมดอกจอก ขนมชั้น และอื่นๆ และนำทีมกลุ่มสัมมาชีพชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมในตำบล อำเภอ และจังหวัดด้วยดีเสมอมา และยังให้ความรู้แก่นิสิตนักศึกษาที่มาทำวิจัยค้นคว้าข้อมูลของชุมชน และยังร่วมขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ของกลุ่มพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนด้วยดีเสมอมา และยังนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาปรับใช้และพัฒนาศูนย์เรียนรู้ชุมชน ให้มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ร่วมเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งทุกระดับ เป็นแบบอย่างที่ดีในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง ร่วมกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ความรู้เรื่องประชาธิปไตยในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยรณรงค์ให้ทุกคนในชุมชนออกไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งในทุกระดับ ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ร่วมกันคิด กล้าคิดกล้าแสดงออก ร่วมกันตัดสินใจในการประชุมหมู่บ้าน ตำบล และบ่อายที่จะเสนอความคิดเห็นของตนเองในแต่ละเวทีการประชุมนั้นๆ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเป็นแกนนำหลักในการวางแผนและจัดกิจกรรม อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด เช่น กิจกรรมปั่นไปปล่อยของชมรมอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ด กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติของกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอดอยสะเก็ด กิจกรรมคืนมัจฉาสู่วารี ร่วมกิจกรรมพัฒนาบริเวณวัดและถนนในชุมชนให้มีความสะอาดร่มรื่น ร่วมกิจกรรมทำฝายชะลอน้ำ ร่วมส่งเสริมกิจกรรมลดคัดแยกขยะในหมู่บ้านชุมชน และส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งที่มีโอกาส เพื่อจะให้ทุกคนในชุมชนเล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติที่มีต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบัน การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกิจกรรมกับชมรมอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ดและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ดในการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ไว้กินเองและแบ่งปันกับเพื่อนบ้าน การแปรรูปผลไม้ประจำฤดูกาลที่มีในหมู่บ้านไว้จำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน การส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน มีการออมเงินเพื่ออนาคต โดยทุกกิจกรรมจะตั้งอยู่บนวิถีชีวิตแบบพอเพียง ร่วมดำเนินการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในชุมชน โดยยึดหลักพึ่งตนเอง การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง โดยบ่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกชนิด แนะนำให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนในชุมชน เพื่อให้รู้ถึงโทษและภัยของยาเสพติด เช่น การจัดงานวิ่งการกุศลร่วมกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสันต้นดู เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนในชุมชนห่างไกลจากยาเสพติด และการจัดกิจกรรมอบรมด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และการอบรมทำอาหารพื้นเมืองให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมถึงการเข้าร่วมอยู่เวรยามในการตั้งด่าน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของตำบลสันปูเลย การแก้ไขปัญหาความยากจน ร่วมประชุมวางแผนร่วมกับผู้นำอื่นๆทุกเครือข่าย ในการวิเคราะห์ข้อมูลและร่วมกันจัดทำแผนแก้ไขปัญหาให้กับครัวเรือนยากจน ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทาง และร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ด มอบทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน รวมถึงร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ดเช่นกัน ในนามชมรมอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอดอยสะเก็ด ดำเนินการโครงการซ่อมสร้างบ้านให้แก่ครัวเรือนยากจน ครัวเรือนนางขันคำคัดทา หมู่แปด ตำบลป่าป้อง และรวมถึงการเป็นทีมชุดปฏิบัติการแก้จนของตำบลสันปูเลย การส่งเสริมอาชีพ การส่งเสริมอาชีพนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ในชุมชน เป็นการส่งเสริมอาชีพที่ฮื้อการตอบสนองความต้องการของคนในชุมชน และครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองได้ เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน เช่น การส่งเสริมการรวมกลุ่มการเย็บผ้า การแปรรูปผลไม้ การปลูกผักสวนครัว และการทำขนม หรืออาหารว่าง เช่น การรวมกลุ่มการทำขนม ทำขนมชั้น ทำข้าวเหนียวแดง ขนมครก เพื่อจำหน่ายในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง หรือออกบูธในงานต่างๆ ทั้งในตำบล ในอำเภอ และในจังหวัด การส่งเสริมทุนชุมชน ร่วมจัดเก็บและวิเคราะห์ทุนชุมชน สนับสนุนการนำข้อมูลทุนชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ร่วมกับการดำเนินงานพัฒนาทุนชุมชนในพื้นที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น การพัฒนาทุนชุมชนด้านบุคลากร ที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านในตัวของแต่ละคนแต่ละท่านในชุมชน นำความรู้เหล่านั้นมาวิเคราะห์แล้วร่วมนำมาพัฒนาชุมชน รวมถึงจุดเด่นจุดด้อยของชุมชนว่าต้องการที่จะพัฒนาส่วนไหน
ความเป็นมาของ สอช ตำบลสันปูเลย ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน สอช ตำบลสันปูเลย โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสามารถบริหารจัดการชุมชนได้ด้วยตนเอง สามารถพึ่งตนเองได้ และนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สำนักงานอำนวยการคณะกรรมการกลาง สอช ปฏิบัติหน้าที่ด้านวิชาการและธุรการให้กับคณะกรรมการกลาง สอช เป็นองค์การเครือข่ายที่มีความสำคัญในการปฏิบัติงานในชุมชน เนื่องจากมีบทบาทภารกิจที่หลากหลาย และครอบคลุมในทุกระดับทั้งระดับตำบล อำเภอ จังหวัด ดังนั้นจึงควรมีการสนับสนุนการดำเนินงานของ สอช อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาศักยภาพของ สอช ให้มีความเข้มแข็งและสามารถบริหารจัดการชุมชน เพื่อนำไปสู่ชุมชนแห่งความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน และตามวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน คือ ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง